นี่ดอกนึงนี่ดอกนึงโอ้ยสองดอกคุณตัวพี่น้อง โมเมนดอกนึงค่ะมาเก็บเห็ดน้ำสาวหวึ่งเด้อพี่น้องเด้อ นี่แหละค่ะบ้านเฮามันกะซ้ำบ้านเฮานี่ล่ะบ้านเฮามันโมเมนบ้านเพิ่น ปาดขึ้นมาเป็นพวงเลยค่ะ เอาขาเพิ่นไว้ให้เพิ่นเป็นเชื้อต่อไป จุดนี้เพิ่นก็จะเกิดตลอดละค่ะหม่องใดมันเคยออกเฮาก็ไปหาแต่หม่องมันเคยออกล่ะเนาะพี่น้องนี่ นี่ค่ะอีกสองดอก ย่างเลาะเบิ่งอีกก่อนค่ะขามไปฟังนั่นได้มาแล้วสามดอก หาเห็ดน้ำกันได้ค่ะพี่น้องค่ะมาหาเห็ดกัน อึ๊บ นี่ล่ะค่ะหาอยู่อ้อมอ้อมให้อ้อมอ้อมหน้านี่ล่ะ หน้ากับหน้าเพิ่นแน่หน้ากับของแน่มันอยู่ติดกันเนาะ เห็นบ่ค่ะพี่น้องคะ เห็นอะไรไหมป๊าด คือดอกงามแถวบัดนี้ ปู้พุ่นนะ เอาขาไว้ให้เป็นเชื้อปีนานี่ค่ะ ปู๊บใส่กระทงใบตองเรา แนมเกือบบ่เห็นได้พี่น้องค่ะวังวังหันนี่มันบังเนาะ หาเบิ่งอีกก่อนค่ะหาเบิ่งอีกสัก ฝนกับมาพ่อฝนค่ะพี่น้องค่ะพุ่นอื้ออื้ออื้อขาวจันพานมาแล้วพุ่น อันนี้ก็จักแม่นเฮ็ดหยังค่ะพี่น้องค่ะแต่ว่าบ่เคยบ่เคยเก็บบ่เคยกิน นี่พี่น้องเบิ่ง อย่าดอกขาวๆแนวนี่ ก็บ่ฮู้ว่ามันกินได้บ่เฮาก็จะบ่เอาดอกค่ะ เดี๋ยวถามมื้อใดว้ายพี่น้องค่ะเห็ดระโงกเห็ดระโงก นี่ เห็ดระโงกค่ะมันเกิดในอุ้มยางนาเพราะว่าอยู่นี่มันมีอุ้มยางนานี่ค่ะเห็นต้นยางนาบ่ ได้อีกแล้วหนึ่งดอก เก็บไปเทื่อละดอกสองดอกกับพ่อแกงเองล่ะค่ะพี่น้องค่ะ บ่ว่าสิเฮ็ดหยังคือกันเฮาก็เริ่มต้นจากหน่อยไปหาหลายล่ะเนาะมันบ่มีผู้ใดจะยิ่งใหญ่ในเทื่อเดียวดอกเว้ยนอกเรื่องละเด้บัดนี้ หาเก็บในดอนหน้ากับของข้างให้หน้าได้ซ้ำนี่ค่ะพี่น้องค่ะสาวหวึงสิพาไปเก็บอีกป่าหนึ่งอยู่ทางกลับบ้านค่ะพี่น้องไปเบิ่งว่าสิมานบ่แต่ตอนนี้หลบฝนก่อนจ้าฝนก็ตกแห้งแห้งนี่แหละค่ะบรรยากาศบ้านนาเฮาพี่น้องค่ะหน้าฝนมากก็มีของอยู่ของกินเดี๋ยวไปเบิ่งอีกป่าหนึ่งกันจ้า ไปเบิ่งป่าทางกลับบ้านกับบ่มีค่ะพี่น้องค่ะคนหลายคนหาก่อนเลยมาเบิ่งหม่องกับของใส่เชื้อเห็ดปวกไว้เมื่อสองปีก่อนพี่น้องเอ้ยออกเต็มโพ้นค่ะ มาพออีกจุ่มหนึงค่ะพี่น้องค่ะ เห็ดปวกอีหยังคือมาออกดอกใหญ่ดอกงามแต่โอ้ย พุ่นนะ เบิ่งนี่ค่ะพุ่นนะ ป้าดป้าทั้งปุ่นก็มีทั้งปุ่นแห่งใหญ่ ดอกนี่แห่งใหญ่พี่น้องเบิ่งดอกอยู่ปุ่นมันอู้ยปุ่นบานเพอเวอร์อยู่เห็นอยู่ปะค่ะ บานเพอเวอร์บานเพอเวอร์ปุ่นทั้งปุ่นอีกพี่น้องครับพี่ ปุ่นนะบานเพอเวอร์โอ้ย เห็ดปวกไงเห็ดปวกไง ป้าด ป้าด ปู๊พุ่นนะ ปาด โอ้ย โอ้ อืม